Learn Thai Happily. Krab, hi guys, this is Learn Thai Happily with me, Kru Stang. This video I'm going to teach you about how to make comparisons with Jude as a prefix. There are many English meanings of Jude, such as point, mark, or spot. But Thai people always say jud with another Thai word as a prefix it becomes compared. the first compared that i would like to teach you is jut bra song jut song has two english meanings the first is objective and the second is aim you can learn how to say jut song from these example sentences i will read them three times per a sentence the first two times i will read them slowly and the last one i will read it as fast as a native speaker says you can learn from them จุดประสงค์หลักของเราคือการเพิ่มยอดขายในยุโรปจุดประสงค์หลักของเราคือการเพิ่มยอดขายในยุโรปจุดประสงค์หลักของเราคือการเพิ่มยอดขายในยุโรปจุดประสงค์หลักมี main aim ของเรา Miss our คือการเพิ่มยอดขาย Miss is to increase sales ในยุโรป Miss in Europe จุดประสงค์ของโครงการคือการสร้างรายได้ให้กับบริษัทของเราจุดประสงค์ของโครงการคือการสร้างรายได้ให้กับ บริษัทของเราจุดประสงค์ของโครงการคือการสร้างรายได้ให้กับบริษัทของเราจุดประสงค์ means the objective ของโครงการ means of the project คือการสร้างรายได้ means is to make money ให้กับ means for บริษัทของเรา means our company next จุดหมายจุดหมาย จุดหมาย e a n s goal จุดมุ่งหมายของเขาคือการรวยตอนอายุ30จุดมุ่งหมายของเขาคือการรวยตอนอายุ30จุดมุ่งหมายของเขาคือการรวยตอนอายุ30จุดมุ่งหมาย e a n s goal ของเขามี n s his คือการรวย means is to be rich ตอนอายุ30 means at thirty จุดมุ่งหมายของฉันคือการมีความสุขตลอดไปจุดมุ่งหมายของฉันคือการมีความสุขตลอดไปจุดมุ่งหมายของฉัน means Michael คือการมีความสุข means is to be happy ตลอดไป means forever Next one จุดหมายปลายทางจุดหมายปลายทางจุดหมายปลายทาง in English means destination ภูเก็ตได้รับการส่งเสริมให้เป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวภูเก็ตได้รับการส่งเสริมให้เป็น จุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวภูเก็ตได้รับการส่งเสริมให้เป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวภูเก็ตได้รับการส่งเสริมมิสภูเก็ต is p r o m o t e t e d ให้เป็นจุดหมายปลายทาง m มิ s as a destination ของการท่องเที่ยว m ิ s s t o u r i s t ฉันไปถึงจุดหมายปลายทางในหนึ่งสัปดาห์ ฉันไปถึงจุดหมายปลายทางในหนึ่งสัปดาห์ฉันไปถึงจุดหมายปลายทางในหนึ่งสัปดาห์ฉันไปถึง Miss I reached จุดหมายปลายทาง Miss my destination ในหนึ่งสัปดาห์ Miss in a week then จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้น in English m e a n s beginning การเรียนรู้ เป็นจุดเริ่มต้นของปัญญาการเรียนรู้เป็นจุดเริ่มต้นของปัญญาการเรียนรู้เป็นจุดเริ่มต้นของปัญญาการเรียนรู้ means learning เป็นจุดเริ่มต้น means is the beginning ของปัญญา means of wisdom เธอพูดถึงจุดเริ่มต้น ของเรื่องราวของเธอเธอพูดถึงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของเธอเธอพูดถึงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของเธอเธอพูดถึง means she spoke about จุดเริ่มต้น means the beginning ของเรื่องราวของเธอ means of her story and the last one จุดจบจุดจบ จุดจบ in English means end or ending. You can learn how to say จุดจบ from them. จุดจบของเรื่องนี้น่าสนใจมากจุดจบของเรื่องนี้น่าสนใจมากจุดจบของเรื่องนี้น่าสนใจมากจุดจบ means the ending. ของเรื่องนี้ means of this story. น่าสนใจมาก means is very interesting. จุดจบของชีว <daylight. S 3> ิตของเขาไม่ได้กล่าวถึงในภาพยนต์จุดจบของชีวิตของเขาไม่ได้กล่าวถึงในภาพยนต์จุดจบของชีวิตของเขาไม่ได้กล่าวถึงในภาพยนต์จุดจบมีสตีเอนของชีวิตของเขามีส์ออฟฮิสไลฟ์ ไม่ได้กล่าวถึง Tung means is not mentioned. Naipapion means in the movie. These are comparisons that I teach you today. If you have any question about them, you can leave your question in the comment below my video. I will answer your questions in my live streaming video. I will broadcast my live streaming at 7 pm Thailand time every Monday on this channel your questions and your requests will be answered in my future videos too if you would like to learn thai with me regularly you can subscribe my youtube channel learn thai happily with me kru stang please click the bell icon for getting the notification of my new video i will post my new video from sunday to friday you can enjoy learning thai with me six days a week ขอบคุณที่เรียนภาษาไทยกับผมพูดภาษาไทยกับผมและดูวิดีโอผมแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับย